มันเป็นเวลาเข้าออกก็คือต้องไปถึงเที่ยง แล้วก็อยู่จนถึงเที่ยงคืนค่ะ ซึ่งซึ่งหนูก็ซ้อมถึงตีสามตีสี่ตลอดเลย ว่าโอกาสเนี้ยมันไม่ได้มี
สิ่งที่เหล่าชาว BLINK เฝ้ารอคอยก็ได้กลายเป็นจริงแล้วค่ะ เมื่อสำนักข่าวได้เผยว่า Blackpink จะกลายเป็นสารคดี K-pop เรื่องแรกใน Netflix อย่างเป็นทางการ YG Entertainment ยังบอกอีกว่าเราจะได้ชมสารคดี Blackpink Light Up the Sky โดยจะฉายเฉพาะช่องทาง Netflix ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม โดยสารคดีเรื่องนี้จะมีเนื้อหาของเรื่องราว สี่ ปี นับตั้งแต่สาวๆ Blackpink เดบิวต์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยสมัยสาวๆยังเป็นเด็กฝึกหัด จนถึงวันที่พวกเขาเติบโตเป็นดาราระดับโลก ซึ่งจะมีแสงสีต่างๆ รวมถึงวิดีโอที่ยังไม่เคยได้เปิดตัวที่ไหนมาก่อน ตลอดจนชีวิตในหอพัก และเรื่องราวเบื้องหลังเวที นอกจากนี้จะมีขั้นตอนการบันทึกอัลบั้ม และการสัมภาษณ์อย่างจริงใจของสมาชิกทั้งสี่ คาดว่าคุณจะได้เห็นว่าศิลปิน Blackpink ทำงานร่วมกัน และหลอมรวมชีวิตของแต่ละคนได้อย่างไร Blackpink จะทำให้โลกสว่างขึ้น ผู้กำกับแคโรไลน์ได้บันทึกช่วงเวลาที่ใสซื่อและเป็นธรรมชาติของพวกเขา โดยอาศัยความสัมพันธ์ที่ดีกับสมาชิก Blackpink และสาวๆ Blackpink ยังกล่าวว่า เรารอคอยที่จะแบ่งปันเรื่องราวของเรากับ BLINK หรือแฟนคลับทั่วโลก ผ่านสารคดี Netflix และเราหวังว่างานนี้จะทำให้ผู้ชมมีความสุข ซึ่ง Blackpink Light Up the Sky สารคดีเรื่องนี้จะฉายรอบปฐมทัศน์ในวันที่ สิบสี่ ตุลาค่ะ รูปไอคอนเหล่านี้จะกลายเป็นไอคอนโปรไฟล์ของ Netflix อีกด้วย ซึ่งเราก็จะได้เห็นคุณลลิษาแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ ลิซ่าเด็กที่ได้ A แทบจะทุกการประเมิน ไม่ว่าจะเป็นการแรป การร้อง การเต้น เราก็จะได้เห็นลิซ่าตลอดการฝึก แค่คิดก็แทบจะอดใจไม่ไหวแล้วค่ะ
มันเป็นเวลาเข้าออกก็คือต้องไปถึงเที่ยง แล้วก็อยู่จนถึงเที่ยงคืนค่ะ ซึ่งซึ่งหนูก็ซ้อมถึงตีสามตีสี่ตลอดเลย
Lisa, are you sleepy? Yeah. Oh, come on.